คำใหญ่เนาะ ก็เฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องโอ้ จนเที่ยง ตัวได้กินข้าว คำใหญ่น้ำ มักจังไหนเรียกเอาจ้ะ ถ่ายรูปเลยแม่เด้อ เอาไปลงเพจจังหน่อยเนี่ย แม่น อยู่แยกปะนางทมด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกิน ราคา เป็นกันเอง มาพี่น้องมาสวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บ มาพี่น้องมาวันนี้พ่อออมได้ก้อยเนื้อ พ่อออมฟักเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อก้อยเนื้อ ตอนแรกพ่อออมอี ใส่พริกป่นลงไปก่อน หัวจะมาฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ข้าจะยากอันเรียก ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ข้าวคั่วบัดนี้ ใส่ข้าวคั่วคั่วเอง หอมอยู่ แป้งนัว เอาใส่ไรหัวลกหัวร้อนเลย ตามด้วยน้ำปลา หน่อยหนึง ขาดบ่ได้เด้พี่น้องนี่ ของแซ่บนี่ เนื้อบ้านเขามันแข็งโจโก้พี่น้อง แซ่บกว่า หอมสร้างไปนี่ นี่เลยเอา เบิ่งพี่น้องบัดนี้ นี่ เอา แซ่บๆกันบัดนี้บ่ต้องชิมหรอกพี่น้องแซ่บแล้วไปปล่อยพี่น้องเดี๋ยวมา อาจจะเหลี่ยมตาเล็กน้อยนะพี่น้องเด้อ เห็นบ่เนาะนะพี่น้องเนาะบ่เห็นก็ขอโทษขอไป แซ่บๆกันครับพ่ออวมเรียบร้อยครับนี่ดูล่ะ เบิ่งเอา น้ำ ขาตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีพี่น้อง ยากเวียกเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มากันเลย คำใหญ่เนาะ ก็เฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องโอ้ จนเที่ยง ตัวได้กินข้าว คำใหญ่น้ำ มึง เนื้อแดง สดดีขนาดพี่น้องเนื้อ แซ่บ ใส่ลูกโดดพร้อม บรรยากาศแบบ ห่างคอกงัวพี่น้อง ครับ กวางตุ้งปลูกเอง ย่างอ่อนปลูก สดเหรอ เนื้ออยู่บ้านเฮากับเนื้ออยู่กรุงเทพนี่ต่างกันพี่น้อง อยู่นี่แข็งโจ้โก้เลย อยู่กรุงเทพก็บ่ปานใด เอา ใช้ได้อยู่พี่น้อง สุดยอด ไก่ ไก่กับหมานอนเบิ่ง เอาพี่น้องบัดนี้ พ่อออมกินน้ำซะกัน โอ้ สุดยอด หน้าดำ หน้าแหล่เบิดพี่น้องเอ้ย ตากแดดแมบๆ ไปเบิ่งรถถมดิน ฝากด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับผม คันมาก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย กลับมาบ้านก็ว่าบ่ได้อยู่เลยเซาพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาพี่น้อง EP หน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม แล้วพ่อน้องออมสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งจั่งเบิ่งกัน EP หน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ